จะบอกว่าหนูไม่ได้ลืมนะ หนูเพิ่งซ้อมเต้นเสร็จแล้วตอนแรกหนูกะว่าจะสั่งอะไรกินแต่ว่า แบบหนูเพิ่งเห็นใช่ไหมว่ามันสามทุ่มครึ่งแล้วเพราะปกติอะเรียนเต้นจะไม่ได้แบบนานอะไรมากก็จะประมาณสามทุ่มก็เลิกแต่ว่าพอแบบซ้อมเต้นเสร็จใช่ไหมแล้วดูเวลาโอ้ my god แบบสามทุ่มครึ่งแล้วก็เลยแบบรีบ รีบเปลี่ยนเวลาคือหนูไม่ได้ลืมนะหนูเพิ่งซ้อมเสร็จนะ เฮ้ย เพิ่งซ้อมเสร็จ เพราะว่ามีทวนเพลง something หนูไม่ได้ลืมหนูไม่ได้ลืม ยังไม่ได้กินอะไรเลยแต่ว่าตอนนี้แก้มหนูออกเยอะมากหนูก็เลยว่าเอ๊ะไม่กินก็ดีนะ หรือกินดีเพราะเราก็หิวอยู่ แต่เราก็กินข้าวไปแล้วนะไม่ใช่ไม่กินข้าว ฮ่าเหนื่อยมาก ไม่เห็นหน้าทวิตยังไม่ได้เข้าเลยค่ะยังไม่ได้ดูอะไรสักอย่างเลยคือแบบซ้อมเต้นเสร็จใช่ไหมก็รีบเลื่อนเวลาแล้วก็รีบแบบ cool down แล้วก็รีบวิ่งขึ้นมาเลย เนี่ยไม่ได้รอเพื่อนเลยเนี่ยเพื่อนยังไม่ขึ้นมาสักคนเลยอ้าวว้าย แอร์ยังไม่ทันเย็นเลยแอร์ที่ห้องน่ะ ดีแล้วไม่ต้องดูหรอกทำไมเบอร์พูดซะเราอยากดูเลย เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยสนุกสนุกมาก <laughs> แต่หนูกินข้าวเย็นไปแล้วนะคะทุกคนแต่แค่หนูหิวนิดหน่อยหนูเอานมมากินเดี๋ยวแบบนมอัลมอนด์ ยังเรายังไม่ได้พูดเรื่อง reaction ของอะไรนะของอัลบั้มที่หนึ่งเลยใช่ไหม ก็คือหนูอยากจะบอกว่าแบบที่หนูร้องไห้อะคือหนูไม่ได้ร้องไห้เพราะหนูเสียใจนะคือหนูร้องไห้เพราะแบบพี่โฟบีบมือหนูแล้วแบบแล้วแบบเห็นสภาพแวดล้อมมันก็ยิ่งทำให้บิวเข้าไปก็แบบร้องไห้แบบดีใจดีใจกับน้องๆอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเออก็เลยร้องไห้ <laughs> ไม่ใช่อะไรไม่ได้แบบเพราะว่าหนูก็เผื่อใจไว้แล้วเพราะว่าหนูโดนแบบ หนูโดนพักงานไปใช่ไหมมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วที่หนูจะไม่กลับมาติดในอัลบั้มเออหนูก็เลยแบบไม่ได้แบบ อะไรมาก ใช่แล้ว มันก็เป็นบทเรียนที่สำคัญกับหนูมากๆเลย อยากกอดเธอเลยตอนนั้น I'm okay บอกแล้วว่า I'm okay เอ่อประกาศนั้นประกาศเดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าจริงๆแล้วประกาศวันไหน เหมือนตอนแรกประกาศใช่ไหมแล้วก็พอรับรู้กันเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่ง เหมือนประกาศเอ่อ ตอนนั้นนะเขาถ่ายเขาหลอกว่าจะถ่ายคอนเทนต์แมวใช่เขาหลอกว่าจะถ่ายคอนเทนต์แมวซึ่ง เอ่อ วันไหนวะ น่าจะประมาณสองเดือนที่แล้วสองสามเดือนที่แล้วหรือเปล่า เดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้ record อ่านข่าวไม่ใช่ Cat Idol Live อืม น่าจะช่วง August ไม่ก็ September มั้ง น่าจะช่วงนั้นแหละสองสามเดือนที่แล้วแล้วมันนานมาก พวกเราเก็บความลับกันเก่งอยู่แล้วค่ะทุกคน เราเก็บมาทั้งซิทคอม ทั้งหนัง ทั้งซีรีส์ ทั้งอะไรเยอะแยะไม่ต้องห่วง เสียดายไม่เห็นหนูแบบอุ้ม princess เลย princess อยู่กับหนู เขาตัดออก <laughs> เขาเอาแค่ตอนประกาศ คือประกาศใช่ไหม แล้วก็แชมพูอะที่เห็นนิ่งๆอะคือน้องอะปวดท้องวันนั้นน้องปวดท้องน้องก็เลยแบบช็อกช็อกนิดนึง น้องก็เลยแบบไม่ได้แบบมีอาการแบบว้าอะไรมากๆเพราะน้องปวดท้อง teaser ก็จะบอกนะคะว่าหนูอะ อะอย่างในในกลุ่มใช่ไหมก็จะมี เนี่ยจะมีพี่เจิ้นกับหนูที่จะได้ยินเพลงแล้ว เหมือนนี้นี่หนูไม่แน่ใจว่าให้ได้ยินแบบ ได้ยินบ้างหรือเปล่า แต่ว่าตอนไปอัดเสียงอะไรเงี้ยตอนอัดเสียงหนูก็ไปกับพี่ฟอร์แบบไปช่วยถ่ายนู่นนั่นนี่ให้ แล้วก็ไปฟังด้วยเพราะว่าไปเป็นเบสไปเป็นแบบช่วยแบกกีตาร์แบกอะไรอย่างงี้ไป แล้วก็เหมือนว่าได้ฟังแล้ว แล้วก็เห็นทุกคนทายกันว่า เอ๊ะ ใครเป็นพระเอก เอ็ม วี ใครเป็นนางเอก เอ็ม วี แน่นอนสิคะว่าต้องเป็นพี่ฟอร์เป็นนางเอก เอ็ม วี ของนี้อยู่แล้ว แต่ว่า เรื่องราวจะเป็นยังไงหรือ เอ็ม วี จะเป็นแนวไหนหรือเพลงจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามพรุ่งนี้แล้วก็รอพี่ฮอจูมา มาไลฟ์เพราะว่าเป็นเพลงของเขา แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นเพลงที่ดีมากเป็นเพลงแบบฟังแล้วแบบ ต้องเตรียมทิชชู่ไว้เลยเพราะแบบน้ำตาจะไหลแบบเฮ้ยเพลงทำให้แบบเราดีได้ขนาดนี้เราก็มีหลายประโยคใช่ไหมที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันตรงกับเราแบบรู้สึกว่าอุ๊ยเจ็บจี๊ดอะไรอย่างงี้ <laughs> เจ็บจี๊ด ไม่ใช่ พระเอกเหรอเฮ้ยไม่บอกให้เจ้าตัวมาบอก เมนใครในเคปเคปเลอร์ใช่ไหมเคปเลอร์หนูเมนเมนใครนะเมนแชยอนแต่ว่าถ้าเหนือเมนคือดายอน number one spoil เบอร์ไม่ได้ spoil แต่ว่ามันเหมาะสมที่แบบสาราคนอกหักจริงๆสาราคนเศร้าจริงๆถ้าพี่จันเป็นพระเอกเหรออาจจะแปลกๆหรือเปล่า เคปเลอร์ตามค่ะ เฮ้ยแปลว่าไม่เห็นใน story ที่เราแบบโหวตให้แชยอนทุกวันทุกวัน อันนี้หนูกำลังเปิด playlist ที่หนูทำให้ทุกคนอยู่ แบบหนูฟังอะถ้าเพลงไหนที่แบบหนูรู้สึกว่ามันไม่เข้ากับ mood หรือแบบหนูไม่ได้ชอบจริงๆแล้วก็คิดว่าทุกคนจะชอบใช่ไหมหนูก็จะไม่ใส่ลงไปใน playlist for you แต่ว่าถ้าหนูรู้สึกว่าอันไหนที่แบบเฮ้ยฟังแล้วชอบฟังแล้วอะไรหนูก็จะใส่ลงไปให้เพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่มีเพลงใหม่แต่ว่าเพลงตอนนี้ก็ฟังไปได้สามชั่วโมง ห้าสิบเอ็ดนาทีแล้วตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าขอบคุณนะคะ แต่ส่วนใหญ่ playlist เนี้ยจะเป็นแบบ Loser Pop Black Bean Dept Tilly Birds อะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมากแบบ Set Planet Killer เออ playlist อย่างเงี้ยเยอะมาก อยากได้ playlist ครับหนูส่งเออหนูใส่ไว้ใน highlight story อะค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ดู มันอยู่ใน highlight story ที่เป็นรูปรถเข็นนะคะที่ตั้งน่าจะเลื่อนไปหลังๆเลยเพราะว่า หนูเอาแบบเวลาตอบคำถามมาใส่เยอะอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ แล้วก็มีลิงก์ให้ด้วยก็กดเข้าไปแล้วก็ฟังได้เลย นี่ไง นี่อันนี้นะคะ ชิวไปดูได้ ฟังเพลงญี่ปุ่น อ๋อหนูหนูก็มี playlist ญี่ปุ่นหนูหนูฟังเพลงทุกประเทศอยู่แล้ว taste เพลงดีมาก คือหนูจะบอกว่าพี่ฟอร์เป็นคนดึงหนูเข้าวงการเพลงแบบ taste แนวนี้ คือแบบตอนเมื่อก่อนใช่ไหมตอนแรกที่แบบไปไปงาน Cat T-shirt แล้วพี่ฟอร์ก็พาไปฟังโลโมโซนิกแล้วโลโมโซนิกหนูก็ฟังอยู่แล้วเพลงขอเพลงอะไรก็ฟัง แล้วทีเนี้ยก็เหมือนว่า เอ่อเหมือนว่า เอ่อ อะไรนะ <laughs> คิดไม่ออกเหมือนว่าอ๋อแล้วพี่ฟอร์ก็ฟังเพลงแบบลาลาลาใช่พี่ฟอร์เปิดเพลงลาลาลาบ่อยมากตอนอยู่ข้างล่างตอนแบบอยู่คอมมอนใช่ไหมนานมาแล้วประมาณประมาณปีที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยชอบอะไรอย่างงี้ก็แบบไปตามเดฟเลย ถ้าเพลงญี่ปุ่นเหรอเดี๋ยวนะของเพลงญี่ปุ่นของหนูมันจะเป็น แน่นอนว่าเป็น เอ เค บี เป็นสี่สิบแปดอยู่แล้วหนึ่ง แล้วก็อืมศิลปินที่หนูฟังมีเมอร์เดฟแบ็กบลีเอ่อแบล็กบีน ลูเซอร์ป๊อป เอ่อคิลเลอร์ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งแบบสากลก็จะเป็นแบบ เคชิแล้วก็เจฟแล้วก็เจมี่เออเจมี่แล้วก็ เอ่อใครนะบูโนมาแล้วก็อาริอารีนาเกนรี อืม ชอบเพลงญี่ปุ่นไปไหนหรอเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง นี่คือ playlist เพลงญี่ปุ่นหนู ประมาณนี้ ฟังอยู่แล้ว พอจะรู้ไหมพี่ฟอร์ชอบวงสากลลองไปถามพี่ฟอร์ดูนะ ฟังเมอร์ด้วยเบอร์แน่นอน แต่ว่าไม่ได้ดู playlist เราใช่ไหมที่ใส่ลงไปเพราะเพลงเมอร์เยอะมาก ไม่ได้ดูใช่ไหมเนี่ย เพลงแรกที่ฟังมือคืออันนั้นอะนิโคตินใช่ไหมพอนิโคตินเสร็จปุ๊บไปเจอเพลงดอกไม้ไฟแล้วชอบดอกไม้ไฟมากแล้วก็ต่อมาก็คือเพลงเกมก็ชอบมากๆเหมือนเพลงเกมอะ feat กับไอเยนเต็ด อยากได้ playlist ญี่ปุ่นเอาไว้เดี๋ยวสร้างแยกให้นะคะ
เธอเข้ามาทำให้ใครได้รู้สึกดีแล้วเธอก็ไป เธอมาขโมยรอยยิ้ม
คิดถึงเหมือนกันเมื่อไหร่จะได้เจอนั่นสิ ยิวเหรอคะยิวไม่แน่ใจอ่ะบางทีหนูก็แบบตามเพลงแต่หนูไม่ได้ตามวงก็เยอะอยู่นะ วันนี้ไลฟ์กี่นาทีน่าจะสักสี่สิบ โอเค เผื่อไว้แบบ อยากมาไลฟ์วันอื่นบ้าง